ที่ความฝันส่งการเชิญ
เมื่อกี้นะคะค่าข้าวต้มมัดหนึ่งหมื่นห้านะคะ แล้วก็ของน้องโบหนึ่งพันนะคะ
ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญที่แนะนำเธอสู่ใจ อะไรนะ จูบมัดจำ แม่อ้อยดูดูหัวเพื่อนข้างหน้าด้วยแมลงอยู่
ไหนไหนคนขอเพลงเทพธิดาผ้าสิ้นยังไม่มาเนี่ย
ขอบคุณครับแม่ ถ่ายรูปได้ครับ
เทพธิดาผ้าสิ้นยังไม่มา
จูบมัดจำต่างวิงวอนอ้อนรักพอคราม รักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน
เทพธิดาผ้าสิ้นห้าร้อยขอแบงค์ห้าร้อยหน่อยเด้ไม่ได้ตังค์ไม่ร้องแน่เลย อ้าวเทพธิดาผ้าสิ้นเร็วเลยด่วนเลย
เอาต้นท้ายด้วย พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง
เอาแบงค์ห้าร้อยไปล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวลืม
น้องนวลแนบนางเข้าจูบสองพรางเพื่อฝากสัมพันธ์
พี่เฟิร์น
แต่คืนนี
แมลงเยอะมากน้องเครือ
้ พี่ไปอย่าได้ไว้วัน
นี่เนี่ยเนี่ยส่งไปแล้วส่งแบงค์ห้าร้อยไปแล้ว
คืนใหม่เราค่อยพบกัน เพื่อสร้างวิมานชิ้นท
อ้อยนะอ้อยีนะนี่
พี่ปอ
อืม
ง
แม่อ้อยนะคะ
อ่ะแม่เอาเสื้อไปด้วยโบบอกนะ ครับเสื้อเอาไปใส่เล่นนะแม่ ของของลิขสิทธิ์ครับ
ลุกดิพี่นาลุกดิ
กอดแก้จนเหรอครับได้ครับ
ถูพี่นาไปนั่งทำไมเนี่ย
มานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่มีรอยก็
นั่งเขาจะเห็นไหม อมไหมอีกมีลูกอมยิ้มยักษ์ด้วยมีอมยิ้ม
มี
พี่นาเข้าเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ เทพบิดาพาสิ้น ลืมมาสิแม่เพลงเยอะ อะไรนะ อะไร
มาแล้วมาแล้ว
ว่างจากงานหวานไทยของพอใช่ไหม
ของผอจ้า
บอกพอให้มาฟังที่งาน
ผอฟังในไลฟ์ผอฟังในไลฟ์
ว่างจากงานขอให้พอนะครับเพลงเทพบิดาพาสิ้น
อ่า
ว่างจากงานหวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา แรงใจหน้าจอ
หวานเชียวห้าร้อยได้แค่นี้นะ ห้าร้อยได้แค่นี้ ถ้ามาเองจบเพลงแล้ว
นี่แหละนี่คือการยอมตายเพราะน้ำตาลของจริงนะ
ดูดิอมยิ้มเต็มเลย
ได้ครับโอ้
ดูนะคะทีมสะพานใหม่นะคะเขาเอา
คุณแม่เหมาหมดร้านแล้วใช่ไหมฮะ
เอ อเอาดิติดแบงค์มาด้วยนะอมยิ้มนะ นี่แหละยอมตายเพราะน้ำตาลนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วนกกระเป๋าไปหมดยัง ไปเก็บอมยิ้ม นั่นกระเป๋าใครอ่ะ
ช่วย คำว่าช่วยรู้จักไหมคำว่าช่วย
<laughs> เรียกโบมาช่วยเรียกโบมาช่วย นั่นแหละเอาไปใส่เอาไปใส่เลย
โอ้โอ้คืนเลยลูกเอ้ย แหมขอบคุณครับ แมลงอะไรนะอะไรนะในใจหน้าจอ อ๋อนี่ด้วยครับตกหล่น
กล้องไหนกล้องไหน
ครับแรงใจหน้าจอ ให้ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร
หนึ่งบาทได้แค่ไหนลองไหม
แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ
ห้าร้อยยังได้นิดเดียว
เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ
มองหน้าพี่เก๋
คนนี้นี่คือแรงใจ ขอบคุณครับ